เปิดการฝึกอบรมผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายรักษาความสงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ วันที่ 7 พฤศจิกายน 2567 ที่ศูนย์ฝึกอบรมมวลชนศูนย์ฝึกสมานมิตร อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายสราวุฒนาเจริญสกุล ผู้ตรวจราชการกรมการปกครอง เป็นประธานในพิธีเปิดการฝึกอบรม โดยมีนายรอมดอนฮายีอาแว ผู้อำนวยการสำนักกิจการความมั่นคงภายใน นายปีดาสุขใจปลัดจังหวัด นายประสูติหอมบันเทิงในอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ นายยูซบโตวางประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ หัวหน้าส่วนราชการผู้เข้ารับการฝึกอบรมจำนวน 120 คนเข้าร่วม ในการนี้นายสิทธิชัยสวัสดิ์แสน รองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ได้ให้เกียรติมาเป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้แก่ผู้เข้ารับการฝึกอบรมผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายรักษาความสงบ ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ หลักสูตรการรักษาความสงบเรียบร้อยภายในหมู่บ้าน ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2568 รุ่นที่ 1 ในหัวข้อความคาดหวังของข้าราชการฝ่ายปกครองต่อการปฏิบัติหน้าที่ของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายรักษาความสงบ เพื่อให้ผู้เข้ารับการฝึกอบรมได้เพิ่มพูนประสบการณ์ มีความสามารถในการเสริมสร้างความมั่นคงและความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินในตำบลหมู่บ้าน ตลอดจนมีความรู้ความเข้าใจในการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ผู้เข้ารับการฝึกอบรมได้รับความรู้ความสามารถในด้านการรักษาความสงบเรียบร้อย ลดปัญหาการคุกคามจากผู้ก่อเหตุรุนแรง ปัญหาการแพร่ระบาดของยาเสพติด ปัญหาทางด้านอาชญากรรม และปัญหาภัยแทรกซ้อนอื่นๆ และเพื่อให้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับสิทธิอำนาจหน้าที่และความรับผิดชอบในการปฏิบัติ นายรอมดอนฮายีอาแว ผู้อำนวยการสำนักกิจการความมั่นคงภายในระบุว่า โครงการฝึกอบรมผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายรักษาความสงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ หลักสูตรการรักษาความสงบเรียบร้อยภายในหมู่บ้าน เป็นโครงการฝึกอบรมเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ฝ่ายรักษาความสงบที่ได้รับการแต่งตั้งไปแล้ว แต่ยังไม่ผ่านการฝึกอบรมจากกรมการปกครอง ให้มีความรู้ในการทำหน้าที่ช่วยเหลือกำนันผู้ใหญ่บ้าน เกี่ยวกับการดูแลรักษาความสงบเรียบร้อย ซึ่งเกี่ยวข้องกับความมั่นคงความปลอดภัย และการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในตำบลหมู่บ้าน และท่านอธิบดีกรมการปกครอง ได้เห็นถึงความสำคัญของการเพิ่มประสิทธิภาพผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ฝ่ายรักษาความสงบ จึงได้อนุมัติให้จัดทำโครงการฝึกอบรมผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายรักษาความสงบ ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2568 ขึ้น ทั้งนี้กลุ่มเป้าหมายผู้เข้ารับการฝึกอบรมคือ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายรักษาความสงบที่ได้รับการแต่งตั้งแล้ว แต่ยังไม่ผ่านการฝึกอบรมหลักสูตรการรักษาความสงบเรียบร้อยภายในหมู่บ้านจำนวน 120 คน ประกอบด้วยจังหวัดนราธิวาสจำนวน 30 คน จังหวัดปัตตานีจำนวน 30 คน จังหวัดยะลาจำนวน 30 คน จังหวัดสงขลาจำนวน 30 คน โดยมีระยะเวลาการฝึกอบรม 15 วัน ตั้งแต่วันที่ 6 ถึงวันที่ 20 พฤศจิกายน 2567 หลักสูตรการฝึกอบรมแบ่งออกเป็น 2 ภาค ประกอบด้วยภาควิชาการ ใช้รูปแบบการบรรยายโดยวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิภาคปฏิบัติ และภาคสนามใช้รูปแบบการลงมือฝึกปฏิบัติโดยวิทยากรผู้มีความเชี่ยวชาญ